สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเก่งจะมาสอนเรื่องการหารกันนะคะ ยังพอจำได้ไหมคะว่าการหารตอนชั้นประถมศึกษาปีที่สองเราเคยผ่านมาแล้ว แต่วันนี้จะยากขึ้นมาดูกันเลยค่ะ มาทดสอบทบทวนความรู้กันนะคะ คุณมีโจทย์อยู่สามข้อนะคะ ข้อแรก ยี่สิบเอ็ด หาร เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า ได้เท่ากับสามนะคะ สามสิบหก หาร สี่ ได้เท่ากับ เก้า ค่ะ และ สี่สิบสอง หาร หก ได้เท่ากับเจ็ด เป็นยังไงกันบ้างตอบทันไหมคะ อ่า มาดูต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ของตัวตั้งตัวหารและผลหาร ยี่สิบเอ็ด หาร เจ็ด เท่ากับสาม ตัวตั้งคือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวหารคือ เจ็ด และผลหารคือ สาม นะคะ ความสัมพันธ์ก็คือ อะไรคะ เจ็ด คูณ สาม เจ็ด คือตัวหารคูณกับผลหารเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด คือตัวตั้ง นั่นก็คือตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้ง ข้อต่อไป ตัวหารคือ สี่ คูณผลหารคือ เก้า เท่ากับตัวตั้ง สามสิบหก เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง หาร หก ก็คือตัวหาร หก คูณ เจ็ด นะคะ คูณผลหารเท่ากับตัวตั้งค่ะ เอามาดูนะคะ ประโยคการหารของครู สามสิบหก หาร สาม เท่ากับ สิบสอง นักเรียนพอจำได้ไหมคะ วิธีการตั้งหารยาว นี่จะมีสัญลักษณ์แบบนี้คือมีลักษณะเหมือนวงเล็บแล้วมีขีดด้านบน ด้านในนะคะ จะเป็นตัวตั้ง ซึ่งจากโจทย์ก็คือ สามสิบหก ด้านหน้าจะเป็นตัวหารจากโจทย์คือเลข สาม และผลหารใส่ที่ไหนคะ ผลหารใส่ด้านบนหรือด้านล่างคะ ผลหารใส่ที่ด้านบนนะคะ เอาลองมาดูกันเลยค่ะ การหารยาวนะคะ ประโยคการหารของครูคือ ห้าสิบหก หาร เจ็ด เห็นไหมคะ เครื่องหมายหารยาวแบบนี้ นักเรียนต้องเขียนให้ถูกนะคะ ตัวตั้งคือ ห้าสิบหก เขียนอยู่ด้านใน ตัวหารคือ เจ็ด อยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นหารด้วย เจ็ด เราก็จะดูที่แม่ เจ็ด กันเลยนะคะ เวลาเราหารเราจะเริ่มจากตัวหน้าสุดก่อนนะคะ เจ็ด หาร ห้า ดูซิ แม่ เจ็ด เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด เจ็ด คูณ สอง ได้ สิบสี่ แล้ว เพราะฉะนั้น เจ็ด คูณอะไรได้ ห้า มีไหมคะ อ่า ไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะใส่ ศูนย์ ยึดหลักไว้ก่อน แล้วก็เอา ห้า ในหลัก สิบ บวก หก ในหลักหน่วย รวมเป็น ห้าสิบหก เพราะฉะนั้นมาดูสูตรคูณแม่ เจ็ด เจ็ด คูณอะไรได้ ห้าสิบหก นักเรียนไล่ลงมาตรงนี้ เพราะฉะนั้น เจ็ด คูณ แปด เราก็จะเอา แปด มาใส่ที่ผลหาร เจ็ด คูณ แปด ได้เท่ากับ ห ห้าสิบหก ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นแล้วลบกันนะคะ ดูทีละขั้นตอนนะ หกลบหกเหลือ ศูนย์ ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ เสร็จแล้วขีดเส้นสองเส้น เพราะฉะนั้นผลหารคือด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่า ได้แปดนะคะ มาดูอีกสักข้อหนึ่ง สี่สิบห้าหารห้า ตัวตั้งคือ สี่สิบห้า อยู่ด้านในและตัวหารคือ ห้า เหมือนเดิมค่ะ เราจะดูที่แม่ ห้า เอา ห้าคูณอะไรได้ สี่ มีไหมคะ ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า แล้ว เพราะฉะนั้น เราจะใส่ศูนย์ยึดหลักไว้ค่ะ เอา สี่ ในหลักสิบ บวกกับ ห้า ในหลักหน่วยรวมเป็น สี่สิบห้า มาดูซิว่า ห้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า อ่า สี่สิบห้า อยู่ตรงนี้ ห้า คูณ เก้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่ เก้า ด้านบน ห้า คูณ เก้า ได้ สี่สิบห้า ขีดเส้นหนึ่งเส้น ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ สี่ลบสี่เหลือ ศูนย์ ขีดเส้นสองเส้น ผลหารอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นตอบ เก้า นะคะ ทีนี้เราจะต้องมาทำแบบฝึกหัดกันในสมุดกันแล้วนะคะ ตัวอย่างจะมีเดี๋ยวคุณครูจะลงไว้ให้ในไลน์นะคะ คำตอบจะเป็นแบบนี้นะคะจะตอนแรกจะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ซึ่งตัวอย่างก็คือเช่น สามสิบสอง หาร แปด เนื่องจาก แปด คูณ สี่ ได้ สามสิบสอง ดังนั้น สามสิบสอง หาร แปด ได้เท่ากับ สี่ นี่คือตัวอย่างการทำ และอันที่สองเป็นการตั้งหารยาวนะคะ แบบที่ครูให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ ครูเก่งไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ